สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2ครับคลิปนี้กลับมาพบกันนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับที่ 24 นะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นของเวกนะครับ WELG นะครับจริงๆมันคือคำเลียนแบบ Weld นะครับ Weld จะเป็น WELD นะครับ Weld นะครับตัวนี้เป็นเวกนะครับ Racing มาทุกอย่างจะใกล้เคียงกับล้อ Weld นะครับตัวนี้จะเป็นล้อเทียบไม่ใช่ล้อแท้ผมบอกไปก่อนเลยนะต้นรายการ นะครับตัวนี้เป็นขนาด 6 รูนะครับ 139.7 นะครับใส่ได้กับ รถกระบะ 6 รูทุกรุ่นเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น 6 รูรุ่นไหนใส่ได้หมดยกเว้นนาวาร่าเท่านั้น นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นขอบ 18 กว้าง 9 นิ้ว นะครับ18 กว้าง 9 นิ้วนะครับออฟเซ็ตอยู่ 20 อย่างที่ผมบอกออฟเซ็ตจะยิ่งใกล้ศูนย์ล้อมันจะยิ่งยื่นออก นะครับ ตัวนี้เป็นล้อเทียบแต่ว่าเรียกได้ว่าก็ถือว่างานโอเค นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าก็ยังมีสเปคบอกอยู่นะครับถ้าไม่มีสเปคบอกอันนี้คือจีนเลย นะครับ ลูกค้านะครับ ท่านใด ชอบล้อขอบ 18 นะครับจะเอาไปใส่กับรถตัวสูงแล้วจะโหลดเตี้ยลงที่เขาเรียกกันว่ายีราฟแคระ ลายนี้ก็สวย นะครับวันนี้ก็มีลูกค้ามาเปลี่ยนล้อแฟชั่นไปท่านหนึ่ง นะครับคือเปลี่ยนแล้วก็เขาเอารถไปจัดส่งนะครับคือเอารถไปโหลดอะไรให้มันเข้าแก๊ปนะครับกับที่ตั้งใจไว้นะครับพอทำมาแล้วปุ๊บเนี่ยสวยเลยนะครับเป็นกลายเป็นเหมือนคนละคันกับคันเมื่อวานเลยที่มาเดิมๆนะครับสนใจสอบถามได้นะไม่ต้องไปเบิกใหม่ราคาแพงนะครับซื้อล้อพร้อมยางร้านเราถูกกว่า นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียน อยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 นะครับหรือ 21 มา 200 เมตร ไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ